ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ราศีงานเงินปัง หมอช้างเปิดราศีดาวรุ่งครึ่งปีหลัง งานปังก้าวหน้า การเงินโดดเด่นแข็งแรง ดูดวงครึ่งปีหลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยหมอดูชื่อดังอย่างหมอช้างทศพรศรีตุลา ได้ออกมาเผยดวง พบมีหนึ่งราศี ดาวรุ่งพุ่งแรงในครึ่งปีหลัง โดยเฉพาะเรื่องของการทำงาน อยู่ในจุดที่ดี งานก้าวหน้า การเงินโดดเด่นแข็งแรง ส่วนจะเป็นราศีไหนกันนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ราศีงานดีเงินปังนั่นคือชาวราศีกรกฎ เป็นราศีความโดดเด่น เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในครึ่งปีหลัง ดวงดาวหลายดวง โดยเฉพาะเรื่องของการทำงาน อยู่ในจุดที่ดี ทำให้โดดเด่น แซงหน้าแซงตาคนอื่นไปมาก แต่ระวังถูกใส่ร้าย อิจฉา นินทา หรือแม้กระทั่งเรื่องของคดีความ ดังนั้นต้องระมัดระวังเรื่องศัตรูคู่อาฆาต จะมีผลต่อจิตใจในการทำงาน แต่เส้นทางชีวิตในครึ่งปีหลัง เป็นเส้นทางที่ดีเอามากๆ อาจจะมีภาระเยอะขึ้น เพราะต้องรับผิดชอบ เป็นความเหนื่อยที่มีความสำเร็จ ส่งผลดี ทำให้เกิดความก้าวหน้า ดวงความรักไปได้เรื่อยๆ มีปัญหาจุกจิกกวนใจอยู่บ้าง ดวงความรักไม่ได้หวือหวามากนัก คนที่มีคู่ มีแฟนแล้ว ปัญหาเดิมๆ เรื่องเก่าๆ กลับมาทะเลาะกันใหม่ เหมือนลิ้นกับฟันที่กระทบกัน ต้องพยายามเปลี่ยนบรรยากาศ ไปพักผ่อนท่องเที่ยว เพื่อเติมสีสันให้กับความรัก คนที่โสดอาจจะได้เจอคนอายุมากเข้ามาหา ส่วนดวงการเงินโดดเด่น ค่อนข้างแข็งแรง การเงินดีมาก ตั้งแต่สิงหาคมถึงกันยายนเป็นต้นไป จังหวะดวงดาว การเงินบวกกับโชคลาภ ใครที่รอลุ้นได้ อะไรมาไม่คาดคิด หรือรอคำตอบเรื่องเงินอยู่ อยากจะขายบ้าน ขายที่ ขายคอนโด มีสิทธิ์ได้เงินก้อนเข้ามาค่ะ ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอก หรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ